สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะคุณครูมุก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูยุ้ย
ค่ะ วันนี้มาพบกับครูยุ้ยและครูมุก
ครูมุกและครูยุ้ยค่ะ
ใช่ค่ะครูยุ้ยกับครูมุกมาว่ายน้ำที่ทะเลกันค่ะวันนี้ โอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
มาดำ มาดำน้ำกัน สัตว์ทะเลเต็มไปหมดเลยค่ะคุณมุกขา
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูยุ้ยกับครูมุกนะคะ จะชวนเด็กๆมา วาดรูปคอมพิวเตอร์โดยใช้โปรแกรม Paint เป็นรูปอะไร รูปอะไรดีนะ อ่าถ้าเด็กๆอยากรู้ต้องไปดูในคลิป
ดูกันเลยค่ะ
กันเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราเรียนในหน่วยเรื่องสัตว์ทะเลค่ะ วันนี้นะคะครูมุกกับครูยุ้ยจะมาสอนเด็กๆในการวาด สัตว์ทะเลน่ารักน่ารักค่ะ วันนี้นะคะจะยกตัวอย่างมาเป็นพี่ปลาหมึกค่ะ จะยกตัวอย่างมาเป็นสองแบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันแบบแรกกันก่อนนะคะ โดยจะใช้รูปทรงวงกลมค่ะ ให้เด็กๆคลิกที่รูปทรงวงกลมนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้เป็นส่วนหัวแล้วนะคะ จากนั้นครูมุกจะใช้ ยางลบค่ะ ในการลบส่วนข้างล่างเพื่อจะวาด เป็นหนวดนะคะ ยังใช้รูปทรงวงกลมนะคะ เพื่อวาดเป็นดวงตาค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ครูมุกก็จะใช้แปรงนะคะ บรัช ค่ะ โดยการวาดนะคะ หนวดปลาหมึกค่ะ เด็กๆสามารถวาดตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ หรือวาดตามครูมุกไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ หนวดปลาหมึกนะคะ ให้ต่อไปกับหัวนะคะ จากนั้นเพิ่มปากเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้พี่ปลาหมึกแบบนี้ค่ะ ครูมุกจะลองลงสีดูนะคะ ให้คลิกที่ถังสีค่ะ จากนั้น Color วันนะคะ ของครูมุกเป็นสีดำแล้ว ครูมุกก็จะมา หยอดที่ดวงตาค่ะ ต่อไป ปลาหมึกของครูมุกนะคะ อยากให้เป็นสีชมพูค่ะ ก็คลิกที่สีชมพูค่ะ เห็นไหมคะ จะเห็นว่าลูกศรของเราเปลี่ยนเป็นถังสีแล้ว พร้อมที่จะลงสีนะคะ ให้มาคลิกบริเวณที่ต้องการลงสีเลยค่ะ ก็จะได้พี่ปลาหมึกน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ต่อไปอีกแบบหนึ่งนะคะ จะใช้รูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ ครูมุกขอใช้เป็นสีดำนะคะ กลับได้อ่ะเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะ หรือว่าเด็กๆอยากใช้สีอื่นได้เลยนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ จินตนาการของเด็กๆ จากนั้นนะคะ ครูมุกจะใช้รูปทรงวงกลมค่ะ ในการวาดดวงตานั่นเองค่ะ เหมือนกันค่ะ อีก layer หนึ่งนะคะ ในส่วนของดวงตาค่ะ จากนั้นหลักการเดิมค่ะ ครูมุกจะใช้แปรงนะคะ บรัชค่ะ โดยการวาดหนวดของพี่ปลาหมึกค่ะ อ่า เพิ่มปากนิดนึงนะคะ อืม ต่อไปลงสีค่ะ ครูมุก อยากให้พี่ปลาหมึกตัวนี้เป็นสีฟ้าค่ะ คลิกที่สีก่อนนะคะ แล้วก็ถังสี หรือว่าจะคลิกที่ถังสีและมาสีได้ทั้งสองแบบนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปดวงตาของปลาหมึกของครูมุกนะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้พี่ปลาหมึกสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆวิธีการวาดสัตว์ทะเลของครูยุ้ยกับครูมุก ไม่ยากเลยใช่ไหม อย่าลืมนะคะใส่สีสันให้สวยงามและส่งผลงานมาให้ครูยุ้ยกับครูมุกดูนะคะโดยการที่
ถ่ายรูปนะคะ หรือส่งคลิปวิดีโอมายังครูประจำชั้นก็ได้ค่ะ และครูประจำชั้นนะคะ จะส่งมาให้ครูมุกและครูยุ้ยได้รับชมกันค่ะ
ใช่ค่ะ อย่าอย่าลืมส่งกันมานะคะครูยุ้ยกับครูมุกกำลังรอผลงานของเด็กๆอยู่นะคะว่าสัตว์ทะเลที่ครูยุ้ยกับครูมุกสอนไปเลยค่ะว่าจะออกมาหน้าตารูปร่างสีสันเป็นยังไงใส่จินตนาการเข้าไปด้วยนะคะเด็กๆถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูยุ้ยกับครูมุกก็ต้องลาเด็กๆไปก่อนนะขอไปว่ายน้ำเล่นกับพี่ปลาพี่ปลาหมึกกันก่อนนะจ๊ะวันนี้บ๊ายบาย
ใช่ค่ะ
ว่ายน้ำกันนะคะครูมุกไปลงเลยค่ะ
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark.
Daddy shark do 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 daddy shark do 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 do.